สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกล้วยไม้สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเซนติเมตรจะได้แบบนี้ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะเส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สามเส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งเปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะเราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไปสานทับเหรียญทั้งสี่ด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านกดกดจับจับให้กระชับกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้งสี่ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านกดกดจับจับให้กระชับกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวาแล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานค่อยๆดึงนะคะพร้อมกดริบบิ้นลงไปได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามแล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่สี่นะคะ ตัวนี้นะ เราจะนับมาสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย แบบนี้ก็จะชนหนึ่งรอบพอดี เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สี่ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขาเองนะคะ ให้ริบบิ้นมาออกหน้าเส้นของเขาเองด้านในนะ นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้นะคะ จะเสมอตรงฐานแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาใต้กลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้กลีบถัดมาแบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะ ดูความสวยงามกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกล้วยไม้ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ